นัตโตะหรือที่คนไทยอาจจะรู้จักกันว่าถั่วเน่านะคะ ถั่วเน่าญี่ปุ่นเป็นอาหารที่คนญี่ปุ่นรับประทานเกือบทุกวัน จึงมีผลิตภัณฑ์นัตโตะจำนวนมาก วางขายอยู่ตามซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าร้านค้าในญี่ปุ่นเลยค่ะ นัตโตะทำมาจากถั่วเหลืองหมัก ด้วยเชื้อแบคทีเรียชนิดดี มีกลิ่นเฉพาะตัว ลักษณะของนัตโตะนะคะ ก็เหนียวและลื่น มีกลิ่นเฉพาะตัวที่ค่อนข้างฉุนมากๆเลย เดี๋ยวเอจะเล่าให้ทุกคนฟังก่อนนะคะ คือเออะตอนมาอยู่ญี่ปุ่น 2-3 ปีแรก เอรู้สึกว่านัตโตะอะในจินตนาการของเรามันคือเหม็น แบบมีกลิ่นที่มันแบบ ไม่โอเคอะแล้วก็ฟังมาหลายๆคนบอกว่านัตโตะไม่อร่อย พอเอมาอยู่ญี่ปุ่นใช่ไหมคะ เอก็เห็นทากากินบ่อยๆ แล้วเอก็ไม่รู้สึกว่าเอจะอยากกินมันนะ มีอยู่ครั้งหนึ่งแหละที่เอแบบทำคลิป Omiyage JAPAN แล้วเอก็ลองเปิดใจกินดูว่ากินนัตโตะครั้งแรกเป็นยังไงนะคะ ความรู้สึกตอนนั้นที่เอกินนัตโตะครั้งแรก เอรู้สึกว่ามันขม แล้วมันก็ไม่อร่อย วันนั้นที่กินครั้งแรกอ่ะ ก็คือรู้สึกแบบนั้นเลยค่ะ คือมันไม่โอเค มันไม่อร่อย แล้วก็ตอนนี้เออยู่ญี่ปุ่นมาก็อีกหลายปีใช่ไหมคะ แล้วเอก็กินนัตโตะมาอีก มีครั้งที่2 ครั้งที่3 ครั้งที่4 พอเอกินไปเรื่อยๆ เอก็รู้สึกว่านัตโตะมันอร่อย และเอก็ชอบมากๆด้วยค่ะตอนนี้ คลิปวันนี้นะคะก็จะเป็นคลิปที่เออยากจะแนะนำเมนูที่สามารถกินกับนัตโตะได้ง่ายๆนะ ด้วยประสบการณ์ที่เรากินนัตโตะมานะคะ แล้วก็เอรู้สึกว่าการที่กินนัตโตะครั้งแรกแล้วรู้สึกว่ามันขมแล้วก็ไม่อร่อย เอมีวิธีกินนัตโตะยังไงหรือมีเมนูอะไรนะคะ ที่จะทำให้นัตโตะของเรานะคะน่ากินมากขึ้น เดี๋ยววันนี้นะคะ ไปดูเมนูอาหารที่เออยากจะแนะนำในการกินนัตโตะกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ เมนูแรกนะคะของการกินนัตโตะในวันนี้ เออยากจะขอกินนัตโตะเฉยๆก่อนเลยนะคะ คือกินนัตโตะเลย อีกทริคนึงที่เออยากจะฝากไว้สำหรับคนที่แบบเพิ่งกินนัตโตะวิธีเปิดนัตโตะนะคะ อันดับแรกนะคะก็จะมีลูกศร ให้เราเปิด อันนี้เราก็เปิดปกติเลยค่ะ เราก็เปิดฝา <laughs> อันนี้ก็นัตโตะค่ะเนี่ย จะเอ๊ะ เราก็เปิดตามลูกศรปกติเลยนะคะ จะเจอข้างในนะคะ ก็จะมีโชยุ มีมัสตาร์ด1นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นที่แบบให้มาปกติก็คือโชยุกับมัสตาร์ดนะคะ จะให้มาตลอด ส่วนวิธีเปิดที่เออยากจะแนะนำนะคะสำหรับที่คนญี่ปุ่นเขาเปิดแล้วไม่ให้มือเหนียวนะ อันดับแรกนะคะ พอเราเปิดเราอย่าเปิดให้ตรงนี้ขาดนะคะทุกคน ดึงพลาสติกออกมานิดหน่อยนะคะ แล้วก็ปิด แล้วก็ทำแบบนี้ค่ะ ดึงออกมาอย่างนี้ค่ะ ค่อยๆดึงออกมาค่ะ ค่อยๆดึงออกมา ค่อยๆดึงออกมา แบบนี้ ถ้าเราดึงออกมาแบบนี้ แบบที่เอบอกวิธีแรกนี้นะคะ ก็จะไม่ค่อยเหนียวติดมือเท่าไหร่ ก็คือจะเปิดนัตโตะได้ อีกวิธีหนึ่ง วิธีเจาะนะคะ เราก็จะเจาะลงไปแบบนี้เลย ปึ๊บ นี่ แล้วอันนี้มันก็จะออกมาใช่ไหม พลาสติก แล้วเราก็ดึงจากตรงนี้ได้เลยค่ะ แบบนี้ก็จะเป็นวิธีเปิดพลาสติกที่ไม่เหนียวติดมือได้อีกวิธีหนึ่งนะ ส่วนวิธีการกินนะคะ ปกติก็บางคนก็จะคนในถ้วยพลาสติกอันนี้เลยก็ได้นะคะ สำหรับเอนะคะ เอจะชอบเทลงไปในถ้วยเล็กๆ การที่เราคนในถ้วยเนี่ยมันสามารถที่จะแบบออกแรงคนได้แบบเยอะๆค่ะทุกคน แต่ถ้าเราแบบคนในพลาสติกอะค่ะ พลาสติกมันก็มีโอกาสที่จะแบบทะลุหรือว่าขาดได้ แล้วมันก็แบบคนไม่สะใจ ส่วนตัวเอเอง เอจะชอบแบบคนในถ้วยนะคะ แบบเอามาคนในถ้วยเล็กๆจิ๋วๆของเอ ถ้วยน้ำจิ้มนะคะ ก็แบบคนไปเลยค่ะทุกคน บางคนก็บอกว่าให้คนแบบนัตโตะ100ครั้งอะไรอย่างเงี้ย ดูดิ เฮ้ย แบบใครจะนับได้นะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 จนแบบถึงเนาะ100ครั้ง หรือว่าจะน้อยกว่านั้นหรือมากกว่านั้นก็แล้วแต่สะดวกเลยนะคะ นี่ก็จะได้แบบนัตโตะยืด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 อย่างเงี้ยค่ะ อย่างที่เอบอกนะ ยิ่งยืดยิ่งอร่อย ยิ่งมีใยเยอะๆอร่อย เพราะว่าในนัตโตะเนี่ยเขาจะมีจุลินทรีย์แบคทีเรียดีอยู่ ทำให้เราแบบระบบขับถ่ายดีนะคะ อันนี้ก็คือประโยชน์ที่ว้าวมากๆของนัตโตะนะคะ เดี๋ยวเอจะลองกินแบบไม่ใส่โชยุนะคะ ลองกินแบบเพียวๆเลยว่ามันอร่อย หรือว่ารสชาติแบบไหน อันนี้เออาจจะบอกได้นะคะ เพราะว่าคือเอก็เคยรู้สึกไม่อร่อยมาก่อน <laughs> อิตาดากิมัส ทุกคนคือเรากินนัตโตะเพียวๆ โดยที่ไม่ใส่โชยุ มันขม มันขม มันรู้สึกขมถั่วมากๆค่ะ แล้วก็กลิ่นแรงนะคะ จะมีกลิ่นที่แบบทำให้เราไม่ชอบอะค่ะ กลิ่นไม่ดีนะ ก็ถ้าใครเพิ่งกินครั้งแรกอะ กินเพียวๆแบบนี้ก็คือไม่ได้ <laughs> แน่นอนนะคะ ส่วนต่อไปวิธีที่เราจะกินนัตโตะนะ ก็เขาให้โชยุมาค่ะ เราก็จะใส่โชยุที่เขาให้มาลงไปนะคะ จริงๆนัตโตะมันมีรสชาติเค็มๆอยู่แล้วนะคะทุกคน ก็จะมีมัสตาร์ดค่ะ มัสตาร์ดจะทำให้ออกรสเผ็ดๆ เผ็ดๆนิดนึง ใครชอบก็ใส่เยอะ ใครไม่ค่อยชอบก็ใส่น้อย เอไม่ค่อยเท่าไหร่ก็เลยเอใส่นิดเดียวนะ อีกอันนึงนะคะที่เวลาเอกินนัตโตะเอจะชอบใส่ก็คือต้นหอมค่ะ ต้นหอมลงไปด้วย แบบนี้เวลาเอกินนัตโตะนะคะ ตอนนี้ผ่านมานานแล้วเอก็เกือบกินทุกวันนะคะ จะมีติด ตู้เย็นตลอด เพราะว่านัตโตะมันราคาถูกและเป็นอาหารที่ทำให้คนญี่ปุ่นเขาแบบอายุยืนสุขภาพดีอะไรแบบนี้ค่ะ ก็เอกับทาคาก็จะชอบกิน บางครั้งก็จะแบบ กินสปาเกตตี้นัตโตะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย เอานัตโตะมาทำแบบหลายๆเมนูนะคะ เอก็กินแบบนี้ ประมาณนี้นะคะ จะได้กินมาจะทานแล้วนะคะ นี่ อร่อยขึ้นเยอะมาก อร่อย อร่อยมาก รสชาติก็จะมันๆของถั่วนัตโตะ แล้วก็หอมโชยุ เผ็ดนิดๆของมัสตาร์ดนะคะ ก็เลยทำให้มันเป็นแบบออกมารสอร่อยมาก ชอบมาก กินได้ทุกวันจริงค่ะ กินได้กินได้ชอบ ต่อไปเมนูที่2นะคะ เป็นไข่เจียวนัตโตะค่ะ วิธีทำก็ไม่ยากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปทำไข่เจียวกัน ไข่เจียวนัตโตะนะคะ ก็ใช้ไข่1ฟองนะคะ แล้วก็นัตโตะ1แพ็ค พริกไทย น้ำตาลนะคะ แล้วก็ซอสฝาเขียวค่ะ ใส่นัตโตะครึ่งแพ็คก็พอนะคะ ไข่1ฟอง เต้นเต้นเต้นไข่เจียวนัตโตะได้แล้วค่ะ เย่ไข่เจียวร้อนๆได้แล้ว เอใส่นัตโตะ ครึ่งกล่องนะคะ กับไข่1ฟองนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาชิมกันว่า รสชาติจะเป็นอย่างไร เราปรุงเหมือนเราปรุงไข่เจียวธรรมดาเลยค่ะ โอ้ นัตโตะอยู่ฝั่งนี้นะคะ จะได้กิมาส เข้าใจละ เมนูไข่เจียวนัตโตะเนี่ย เราจะไม่ได้กลิ่นนัตโตะเลยนะคะ 95% คือไข่เจียวอะค่ะ มันจะมีความลื่นๆของถั่วนิดนึงอยู่อีกแบบ 5% คือรู้สึกว่านัตโตะนะคะ แต่ว่าเรื่องกลิ่นนี่คือมันหายไปเลยนะ ฉะนั้นคนที่อยากจะฝึกกินนัตโตะอะแล้วแบบไม่ชอบกลิ่นมันนะคะ เอขอแนะนำเป็นเมนูไข่เจียวนัตโตะนะคะ คิดว่าเป็นการฝึกกินนัตโตะที่แบบใช้ได้ค่ะ เอชอบมากเลย กินได้ อร่อย ดี ต่อไปนะคะ เป็นเมนูที่3ที่เออยากจะแนะนำนะ เอขอเรียกเมนูนี้ว่า กิมจินัตโตะนะคะ ก็สำหรับใครที่ชอบกินกิมจิหรือว่าอาหารเกาหลีก็ อาจจะชอบรสนี้นะ ก็คือเราใส่นัตโตะลงไปในถ้วยเหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วเราก็ ผสมกิมจิลงไป กิมจิอันนี้เป็นของกิมจิโอซาก้านะ ถ้าการเลือกให้เอนะคะ ซื้อที่ซูเปอร์มาร์เก็ต เป็นของจังหวัดโอซาก้า เราก็เอากิมจิค่ะ ใส่ลงไปในนัตโตะเลย พอประมาณนะคะ เอาที่พอดีพอดีกันนะคะ ทุกคนก็ลองกะกะเอา โอเค ประมาณนี้ แล้วก็เหมือนเดิมเลย ผสม ลงไปเลยค่ะ อาจจะผสมยากนิดนึงถ้วยเล็ก <laughs> ก็ผสมเลย เรียกว่ากิมจินัตโตะ คือนัตโตะมันจะมีความเค็มอยู่แล้วนะทุกคน มันจะเป็นอาหารที่แบบเค็มๆนิดนึง แล้วเขาก็จะมีแบบกลิ่นเฉพาะตัวเฉพาะตัวจริงๆค่ะ เหนียวนะ เหนียวเหนียวลื่นๆ โอเค น่าจะเข้ากันดีแล้ว เดี๋ยวเรามาลองชิม กิมจินัตโตะกันค่ะ いただきます วู้มาแล้ว ที่ทำแบบนี้คืออะไร นัตโตะเขาจะเป็นยืดยืดเหนียวเหนียวค่ะ เวลาเราอยากที่จะ ตัดใยของนัตโตะค่ะ เราก็แบบหมุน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  <laughs> โออิชิ อร่อย เอรู้สึกว่าพอเราใส่กิมจิอะค่ะ กลิ่นนัตโตะหายไปเลยอะ กลิ่นหายไปเลยดี แล้วก็คนที่ชอบกิมจิอะก็ยิ่งแบบว้าวนะคะ เพราะว่า ในกิมจิเองก็มีแบบแบคทีเรียดีกับนัตโตะผสมกันนี่คือกินไปคือท้องดีเลยนะเนี่ย สุขภาพดีเลย อร่อย ชอบ อร่อยอร่อยค่ะ ก็ไม่ค่อยมีกลิ่น ใครที่ไม่ชอบกลิ่นนัตโตะลองใส่กิมจินะ อร่อยดี อร่อยค่ะ อร่อยขึ้นเยอะเลย ต่อไปเมนูสุดท้ายที่เออยากจะแนะนำนะคะ เป็นข้าวห่อสาหร่ายนัตโตะค่ะ นัตโตะแบบคัพนะคะ นัตโตะแบบถ้วยเล็กจิ๋ว จังหวัดที่กินนัตโตะมากที่สุดนะคะ ก็จะเป็นจังหวัดอิบาราคินะ คือจังหวัดนัตโตะ เอว่าต้องมีคนสงสัยว่าทำไมนัตโตะจังชื่อนัตโตะนะคะ เพราะว่าสีนี้นะ แล้วเขาก็จะมีแบบสีคล้ายๆนัตโตะค่ะ เอกับทากะก็เลยชื่อนัตโตะน่ารักดีอะไรเงี้ย คนญี่ปุ่นบางคนที่รู้จักก็จะรู้นะว่าแบบอ๋อชื่อนัตโตะเพราะว่าสีคนเหมือนนัตโตะใช่ไหมอะไรเงี้ย <laughs> นัตโตะสาหร่ายเอจะไม่ใส่โชยุลงไปนะคะ เราจะมาลองกินนัตโตะสดๆกันนะ วันนี้ใช้สาหร่ายเป็นสาหร่ายเกาหลีอันนี้ค่ะ ราคา 60 บาทนะคะ ก็จะมีรสเค็มๆนิดนึงของสาหร่ายอยู่แล้วนะ สาหร่าย หนูชื่ออะไร หนูชื่ออะไรคะ คือสุนัขสามารถกินนัตโตะได้นะคะ สุนัขกินนัตโตะที่ไม่ใส่ซอสได้ แล้วก็นัตโตะจังก็ชอบกินนัตโตะด้วย เอก็จะแบบวันไหนมีอกไก่อะไรเงี้ย เอก็จะใส่แบบถ้าเอกินนัตโตะ เอก็จะแบ่งให้เขาด้วยนิดนึงอะไรเงี้ย ชอบใช่ไหมคะ เอาไหมคะ ที่หลังแม่เอาให้นะ แม่ถ่ายคลิปเสร็จแม่เอาให้นะ <laughs> โอเคนะคะทุกคน เราก็จะเอา สาหร่ายมานะ แล้วเราก็เอาข้าวสวยค่ะ วางลงไปก่อน วางลงไปก่อนเลย ข้าวร้อนๆนะคะ วางลงไป วางลงไปเลยบนสาหร่ายแบบนี้ ปึ๊บ เสร็จปุ๊บ เราก็จะเอานะคะ <laughs> คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้านะ คุณโอแลบลิ้นแผลบๆ <laughs> อยากกิน อยากกิน ป๊าป๊า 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 แม่ทำงานไม่ได้ ป๊าป๊า แม่รู้แล้วลูก อยากกิน อยากกิน แล้วเราก็เอานัตโตะวางลงไปนะคะ อาจารย์แม่ทำงานอยู่นะลูก แม่รีวิวนัตโตะอยู่นะลูก ปุ๊บ ค่ะทุกคน แล้วเราก็ห่อเลย ถ้าให้ดีก็เลือกสาหร่ายที่มีแบบ รสเค็มนิดนึงนะคะ มันก็จะช่วยให้เราแบบกินง่ายขึ้นนะคะ ข้าวสาหร่ายนัตโตะ จะได้กิมาส อืม
น่าอร่อย
อร่อย
น่าอร่อย
อร่อยที่สุดเลยค่ะ
อืม
อร่อยที่สุด
น่าอร่อย
อร่อยมาก
แต่ไข่เจียวถั่วเน่าน่าอร่อย
ทำไปดู
ไม่ไม่แปรงฟันแล้ว
อ๋อ ค่ะแปรงฟันจะนอนแล้วค่ะ อืม ค่ะอิจิบังไดสุกิอันนี้คนเละ
น่าอร่อย
อืม ใช่ อร่อยสำหรับ A นะคะ A ยกให้ข้าวสาหร่ายนัตโตะเป็นเมนูที่อร่อยที่สุด ด้วยความที่สาหร่ายมันมีรสเค็มอยู่แล้วนะคะเค็มนิดๆเอเลือกสาหร่ายที่มีรสเค็มฉะนั้นข้าวด้วยสาหร่ายด้วยนัตโตะด้วยมันเข้ากันมากๆหรือว่าถ้าใครยังไม่ชอบกลิ่นของนัตโตะนะคะก็สามารถที่จะใส่โชยุลงไปในนัตโตะแล้วก็กินกับสาหร่ายกับข้าวสวยร้อนๆได้นะคะ เป็นเมนูที่แบบแนะนำที่สุดเลยข้าวห่อสาหร่ายนะ <laughs> สำหรับประโยชน์ของนัตโตะนะคะ เออยากจะบอกว่าประโยชน์ของมันนี่มีเยอะมากๆ ยกตัวอย่างเช่นช่วยให้ระบบย่อยอาหารของเราเนี่ยนะคะทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้น ลดความดันโลหิต เสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน มีประโยชน์ต่อหัวใจและหลอดเลือด ที่สำคัญช่วยลดคอเลสเตอรอลด้วยค่ะ วันนี้นะคะเอก็แบบดีใจมากๆที่ได้มาแนะนำนะคะ เมนูนัตโตะให้กับเพื่อนๆ Omiyage JAPAN นะคะ ก็เห็นที่ใน TikTok ไทยนะคะ เมื่อหลายเดือนก่อนคือแบบนัตโตะนัดใจคือมีชื่อเสียงเยอะมากนะคะ ก็หวังว่าใครได้ดูคลิปนี้แล้วอยากจะไปลองชิมนัตโตะก็ไปลองซื้อได้กันเลยนะคะ ที่น่าจะมีทั้งแบบซูเปอร์มาร์เก็ตไทยน่าจะมีหลายๆที่นะคะ ก็ลองไปหาซื้อมาทานกันได้นะคะ คือตอนนี้ตัวเอเองเอชอบกินนัตโตะมาก บางคนก็อาจจะกินครั้งเดียวแล้วก็อาจจะไม่อยากกินอีก หรือบางคนเคยลองกินครั้งหนึ่งแล้วแล้วรู้สึกแบบเอ้ยเมนูที่เอแนะนำอยากจะลองทำตามอ่ะ ลองเปิดใจให้นัตโตะแล้วก็ลองทำทานกันอีกสักครั้งนะคะ โอเคค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ลองไปซื้อมาทานกันนะ